เทคนิคแก้ความฟุ้งซ่านเมื่อไหร่ที่เราเครียดหรือมีความกังวลเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคอร์ติโซนเนี่ยมันก็จะหลั่งออกมาซึ่งสารพวกนี้เนี่ย มันก็คล้ายกับสารสเตียรอยด์ก็จะทำให้เราเกิดการอักเสบทั่วร่างกายเมื่อเรามีการอักเสบทั่วร่างกายมันก็จะเกิดโรคต่างๆถ้ามันเป็นร่องรอยที่เราเคยมีโรคมาก่อนมันก็จะยิ่งการอักเสบในโรคนั้นๆมากขึ้นนะคะเทคนิคแก้ปัญหาฟุ้งซ่านเขาเรียกว่าการปล่อยวางให้เราอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะว่ากำลังทำอะไรอยู่นะคะก็คือฝึกแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยพอเราล้างจานเราต้องระลึกได้ว่าเรากำลังล้างจานถ้าเมื่อไหร่ที่เราล้างจานแล้วความคิดเราไปอยู่ที่อื่นเรากำลังฟุ้งซ่านอยู่นะคะ งั้นทันทีที่เราคิดเนี่ยไม่ต้องไปสั่งว่าไม่ให้คิด สั่งว่าไม่ให้คิดไม่ได้เพราะยิ่งสั่งมันก็จะยิ่งฟุ้งซ่านมากขึ้น งั้นเราก็ปล่อยไปถ้าเกิดว่าเขาจะคิดก็ยอมรับว่าเขาจะคิดก็ไม่เป็นไรสมมติว่าเรากำลังเริ่มแล้วพอเรากำลังฟุ้งซ่านไปคิดอย่างอื่นปุ๊บเราดึงตัวเองกลับมาเอ้ยตอนนี้กำลังล้างจานอยู่แล้วก็เรานึกถึงจาน กำลังล้างจานเหมือนกับที่มองการหายใจของเราน่ะก็คือกำหนดลมหายใจอย่างเช่นกำหนดเข้าออกตอนนี้ลมหายใจเข้าตอนนี้ลมหายใจออกเนี่ยก็จะเป็นเทคนิคของแต่ละคนแล้วแต่ว่าจะใช้แบบไหนนะคะก็คือเราต้องดึงอย่างตัวเองเนี่ยจะใช้วิธีการที่แบบว่าดึงตัวเองกลับมาเข้าสู่ปัจจุบันเช่นพอเวลาเราคิดฟุ้งซ่านไปใช่ไหมคะเราก็บอกว่าตอนนี้กำลังล้างจานตอนนี้กำลังกวาดบ้านแล้วก็มองให้เห็นว่าตอนไอ้นี่คือพื้นเรากำลังกวาดไอ้พื้นเราสะอาดหรือเปล่าคือเราจะต้องใช้จิตของเราเนี่ยมุ่งอยู่กับสิ่งที่เราทำถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีจิตที่เรามุ่งอยู่สิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็จะทำให้จิตมองเห็นสิ่งนั้นแล้วความที่เราฟุ้งซ่านไปคิดอย่างอื่นมันก็จะหายไปเองต้องฝึกให้มากๆนะคะแล้วมันเป็นอะไรที่ยากอย่างตัวเองฝึกเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนพอสมควรในการที่จะฝึกตรงนั้นนะคะพอเราฝึกปุ๊บมันก็จะเกิดความเคยชินขึ้นมาเองมันทำให้เราไม่คิดฟุ้งซ่านอื่นๆเราจะไม่คิดถึงอนาคตมากจนเกินไปเราไม่คิดถึงอดีตมากจนเกินไปแต่เราจะต้องคิดถึงปัจจุบันเมื่อไหร่ที่เราอยู่กับปัจจุบันได้แล้วเราคิดอยู่แต่เรื่องปัจจุบันได้มันจะทำให้เราโล่ง เพราะทุกอย่างที่เราทุกข์มันเกิดจากการที่เราคิดล่วงหน้าเสมอนะคะความคาดหวังกับการคิดล่วงหน้านี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้คนทุกข์แล้วก็มีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นเสมอนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญว่าจะต้องฝึกถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆสามารถที่ฝึกได้เพื่อนๆจะรู้สึกโล่งสบาย อย่างสมัยปัจจุบันนี้ตัวเองก็จะเป็นโดยอัตโนมัติ มันเหมือนกับว่าเราจะเป็นแบบเหมือนกับว่าเราแทบจะไม่ได้คิดอะไรคิดหรือกังวลอะไรล่วงหน้าเลยอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับว่าเราอยู่กับปัจจุบันแล้วพอเวลาเราทำเราก็จะนึกคิด ว่าเรากำลังจะทำอะไรต่อจากนี้ไปแล้วไม่ได้นึกคิดว่าอนาคตจะต้องเป็นยังไงอนาคตจะต้องเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยมันก็จะทำให้ขาดความหวังหรือว่าการคิดล่วงหน้าของเรามันหายไปเองอัตโนมัติและอดีตที่ผ่านมาก็ไม่เคยคิดมันลืมมันไปเลย ลองฝึกดูนะคะเพื่อนๆฝึกตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดวิธีการก็คือว่าเราดึงพอเวลามันเกิดความคิดของเราที่กำลังจะหลุดออกไปคิดอะไรอยู่เราดึงตัวเองกลับมา ดึงมันทุกครั้งดึงมันกลับมาเอ้ยตอนนี้กำลังล้างจานดึงตัวเองกลับมาว่าตอนนี้กำลังนอนดึงตัวเองกลับมาว่าตรงนี้ทุกครั้งที่เรามีการหลุดออกไปแล้วเราก็ดึงตัวเองกลับมาหลุดออกไปดึงตัวเองกลับมาอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะช่วยให้ตัวเองไม่คิดฟุ้งซ่านได้แล้วจะทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขจริงๆอย่างที่บอกนะคะอย่างปัจจุบันนี้ตัวเองก็พอหัวถึงหมอนปุ๊บหลับเลยค่ะแทบจะไม่ได้คิดอะไรเลยมันก็จะใช้แบบการผ่อนคลายกันไปนะคะแล้วก็หลับ หลับแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเราหลับอย่างสนิทอย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วพอเวลาไปตรวจสุขภาพตรวจอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นโอเคหมดเลยทั้งเจาะเลือดทั้งอะไรเนี่ยคุณหมอบอกโอเคสุขภาพแข็งแรงดีนะไม่มีปัญหาแทบไม่มีปัญหาอะไรเลย นะคะแล้วก็ความกังวลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะหายไปเองโดยปริยายอย่างสมัยก่อนตัวเองเลี้ยงลูกก็มีความเครียดกังวลกับลูกแต่ปัจจุบันนี้ไม่ละลูกก็มีความสุขมากขึ้นเพราะว่าตัวเรามีความสุขไงฮะมันก็เลยทำให้คนอื่นมีความสุขไปด้วยคนที่อยู่รอบข้างก็เริ่มมีความสุขไปด้วยเพราะเราไม่เครียดพอเมื่อไหร่ที่เราไม่เครียดเราไม่กังวลคนรอบข้างก็เกิดความสุขรอบๆตัวไปมันก็จะทำให้ไม่เกิดความทุกข์ขึ้นมาเห็นไหมคะว่าเราเปลี่ยนแค่ตัวของเราเองคนเดียวมันจะมีส่งผลที่ทำให้คนรอบข้างมีความสุขไปกับเราด้วยนะคะ งั้นพยายามที่จะดึงตัวเองกลับมาให้อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดอันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด ถ้าเกิดว่ามีใครบางคนที่ไม่สามารถที่จะดึงตัวเองกลับมาได้ก็ลองใช้วิธีนี้ก่อนนะคะเป็นการวิธีการคลายเครียดอาจจะหากิจกรรมอะไรต่างๆทำอย่างเช่น อ่านหนังสือฟังเพลงวิธีการอ่านหนังสือหรือฟังเพลงเนี่ยเราก็จะต้องอยู่กับเนื้อเพลง นะคะอย่างเช่นพอเราฟังเพลงเราก็ต้องรู้ว่าเนื้อเพลงนั้นน่ะเขากำลังพูดถึงอะไรมีดนตรีจังหวะแบบไหนซึ่งเราจะต้องคิดไปกับเนื้อเพลงคิดไปกับจังหวะตรงนั้นนั่นแหละค่ะเป็นการฝึกเขาเรียกว่าเป็นการฝึกดึงตัวเองกลับมาเข้าสู่กับปัจจุบันที่เรากำลังทำอะไรอยู่หรือการอ่านหนังสือเราก็ต้องอ่านให้รู้ว่าสิ่งที่เราอ่านเนี่ยมันคืออะไรเราสามารถจับประเด็นได้อย่างตัวเองเนี่ยอ่านหนังสือทุกวันเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าจะต้องเอาเนื้อความต่างๆเนี่ยความรู้ต่างๆเนี่ยนำมาให้กับเพื่อนๆนี่เป็นกิจกรรมที่ตัวเองทำแล้วตัวเองรู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วได้ความรู้ให้กับตัวเองด้วยนะคะก็คือหาความรู้ให้กับเพื่อนๆแล้วก็มาคุยแล้วก็ไปอ่านเว็บไซต์ต่างๆไปอ่านในเว็บข่าวต่างๆไปอ่านจากความรู้ต่างๆแล้วเอามาสรุปให้เพื่อนๆทำอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในชีวิตลองหาดูนะคะเพื่อนๆอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วเรารู้สึกสบายใจมีความสุขหาคุณค่าให้กับชีวิตได้นะคะอีกอย่างหนึ่งเราอาจจะไปออกกำลังกายก็ได้ค่ะการออกกำลังกายก็จะเป็นการฝึกตัวเองอย่างหนึ่งนะคะเราก็ไปวิ่งออกกำลังกายทำให้เหงื่อออกเมื่อไหร่ที่เหงื่อออกสารเอนโดฟินจะหลั่งสารเอนโดฟินนี่จะเป็นสารที่สร้างความสุขให้กับเรานะคะอาจจะเดินเร็วก็แล้วแต่เดินช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ อาจจะออกไปเดินเล่นเขาเรียกดื่มด่ำกับบรรยากาศนะคะให้ไปมองเห็นว่านี่คือใบหญ้า อันนี้คืออากาศอันนี้คือฝน มันมีต้นไม้ดอกไม้คือถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆสามารถที่จะดื่มด่ำกับบรรยากาศรอบๆของเราได้อันนั้นคือเพื่อนทำสำเร็จแล้วค่ะ หมายความว่าเพื่อนๆสามารถที่จะอยู่กับปัจจุบันได้แล้วทันทีที่เราไปที่สถานที่แหล่งไหนแล้วเราสามารถที่จำได้ว่าตรงส่วนตรงนั้นน่ะแหล่งตรงนั้นน่ะมันประกอบด้วยอะไรบ้างเราเห็นอะไรบ้างณเวลาที่เราเดินเราไปในห้างเราเห็นอะไรในห้างบ้างนั่นคือแสดงว่าเพื่อนเพื่อนกำลังอยู่ในปัจจุบัน กำลังเป็นคนที่ไม่คิดฟุ้งซ่าน อันนี้เป็นวิธีการทดสอบอย่างหนึ่งนะคะ ว่าเรากลับมาหลังจากที่เรากลับมาเราไปเห็นอะไรในห้างบ้าง หรือกลับมาเราไปเห็นอะไรในบรรยากาศที่เราเดินผ่านมา เราเห็นต้นไม้ไหมเราเห็นดอกไม้ไหมเราเห็นน้ำไหมเราเห็นทะเลเราเห็นอะไรไหมนั่นแหละค่ะ เป็นตัวบ่งบอกว่าเรากำลังอยู่ในปัจจุบันและเราไม่ได้คิดฟุ้งซ่าน เป็นตัวบอกเราได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆทำได้แล้วเพื่อนๆจะรู้สึกขอบคุณตัวเองมากๆนะคะว่าเป็นอะไรที่มันมีความสุขมากๆทำให้เราไม่ทุกข์แม้ว่าเราจะเจอความทุกข์ในเรื่องต่างๆเราก็จะมองข้ามมันไป แล้วก็จะยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับความเป็นไปของมันนะคะว่ามันจะเกิดมันคือเกิด เราแก้ได้ก็แก้แก้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เพื่อนๆจะมีความสุขมากๆนะคะ ถ้าพูดเรื่องนี้ก็จะยาว เพราะว่าเรื่องนี้เป็นอะไรที่ตัวเองค่อนข้างฝึกมากทีเดียว พอฝึกแล้วมันได้ประโยชน์จริงๆนะคะ มันก็จะทำให้เรามีความสุขมากๆนะคะนะหาที่ปรึกษาสักคนหนึ่งนะคะ คุยปรึกษากับใครก็ได้ เรารู้สึกไว้วางใจนะ ไปคุยปรึกษากับเขาเลยนะคะ ไประบายความรู้สึกของเรา แม้ว่าเขาไม่สามารถให้คำปรึกษาเราได้ แต่เราสามารถที่จะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราสามารถระบายกับเขาได้ อันนั้นก็เป็นส่วนที่เขาเรียกว่าได้ระบายออกนะคะ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องให้เขามาแก้ให้เราก็ได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราระบายออกเราก็จะมีความสุขมากขึ้น ก็จะสบาย ตัวมันก็จะเริ่มเบามากขึ้นนะคะ แต่ทั้งแล้วทั้งรอดถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำแล้วทุกวิถีทางแล้วไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ หรือทำให้จัดการตัวเองไม่ได้แล้วเราก็รู้สึกว่าชีวิตตัวเองดำดิ่งเหลือเกิน ไปพบแพทย์เถอะค่ะ เพราะว่าแพทย์เขาจะมีวิธีการจัดการนะคะเขาจะช่วยเราไม่ว่าจะเป็นการให้รับประทานยาที่ทำให้เราคลายความกังวลมากขึ้นนะคะ แล้วอาจจะมีแนวความคิดอะไรใหม่ ๆ ให้กับเราได้